กับสวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับช่อง ชุมทางหนองปลาดุกนะครับตอนนี้นะครับแอดมายืนอยู่ที่บริเวณ สะพานนะครับยกระดับนะครับอยู่ทางด้านหลังนะครับ ทางด้านหลังแอดนั้นนะครับสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ วันนี้นะครับแอดจะพาเพื่อนๆนะครับมาดู ทางรถไฟทางคู่นะครับที่มีการวางแล้วก็ อัดหินแล้วก็โรยหินเสร็จแล้วนะครับบริเวณรางนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวจะมีขบวน ธรรมดาที่ สอง ห้าแปดนะครับ ผ่านบริเวณที่แอดยืนอยู่นี่นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับมาชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นย่านที่ สร้างสะพานเกือกม้านะครับบริเวณชุมชนบ้านสวนกล้วยนะครับ สะพานเกือกม้าแห่งนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับจะสร้างที่ ในเขตเทศบาลนะครับ ในเขตเทศบาลของ เมืองบ้านโป่งนะครับตรงหน้าบริเวณหน้าโรงเรียนสารสิทธิ์นะครับแต่เนื่องจากประชาชนเห็นว่าสะพานแห่งนี้มันค่อนข้างที่จะใหญ่โตมโหฬารนะครับก็เลยให้ ทางการรถไฟนะครับประชุมกันนะครับให้ย้ายสะพานเกือกม้าให้ออกมานอกเมืองนะครับก็เลยมาอยู่ที่ ชุม ชุมชนสวนกล้วยแห่งนี้นะครับ ห่างจากจุด ทางรถไฟเดิมนะครับจุด ที่จะสร้างสะพานเกือกม้าเดิมประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ คือหน้าโรงเรียนสารสิทธิ์นะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้นะครับทางรถไฟเราจะเห็นว่า มีการ โรยหินแล้วมีการอัดนะครับแล้วมีการยกระดับรวมถึงอัดหินนะครับเข้าไปใต้หมอนคอนกรีตนะครับเราจะเห็นมองไกลๆตอนนี้ทางรถไฟตรงแล้วนะครับตอนใหม่ๆนะครับทางรถไฟจะไม่ตรงด้วยนะครับแล้วก็จะ ระดับจะไม่ได้นะครับสูงๆต่ำๆนะครับตอนที่ วาง กันใหม่ๆนะครับแล้วตอนนี้นะครับก็ใช้ไอ้เจ้า ดี ดี ห้าหนึ่ง นี่แหละนะครับเป็นตัว มาบดอัดนะครับ บดอัดหิน บริเวณ ชุมชนบ้านสวนกล้วยแห่งนี้นะครับเราก็จะเห็นว่านี่ครับมีการสร้างสะพานเกือกม้านะครับ นี่นะสะพานเกือกม้า ทีแรกจะอยู่ในเมืองนะครับจะอยู่ใน บริเวณ หน้าโรงเรียนสารสิทธิ์ในเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งนะครับ ก็ ขยับมาอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อ การจราจรบริเวณหน้าโรงเรียนจะได้ไม่ติดขัดนะครับเดี๋ยวเราไอ้เจ้าขบวน สองห้าแปดนะครับวันนี้ทำขบวนโดยปู่ จี อี เค แน่นอนอยู่แล้วนะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะเป็น รถจักรนะครับ ดีเซลไฟฟ้านะครับที่ยังใช้อยู่นะฮะที่ยังใช้อยู่ได้ดีเลยนะครับ อายุยาวนานที่สุดนะครับแล้วก็มีการ ตัดบัญชีออกไปแล้วห้าคันนะครับ เพราะว่าจำนวนที่นำเข้ามาตอนนั้นนะครับจำนวนห้าสิบคันก็ตัดบัญชีไปแล้ว ห้าคันนะครับก็ เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุนะครับบ้างแล้วก็ ก่อความไม่สงบบ้างนะครับ อย่างหมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์สาม เนี่ยครับ อันนี้ก็ ถูกตัดบัญชีออกไปแล้วนะฮะ ไฟไหม้ขณะทำขบวนสินค้านะครับ สายเหนือนะครับ ก็ไม่ได้ระบุเวลาแล้วก็สถานที่นะครับ แต่รู้ว่าเกิดไฟไหม้นะครับ ขณะทำขบวน นะครับ แล้วก็ สี่ศูนย์สามสอง นะครับ ตกรางเนื่องจากการกระทำของผู้ก่อความไม่สงบ นะครับ ของชายแดนใต้นะครับ ก็ที่ทำขบวนรถสายใต้นะครับ ขบวนรถท้องถิ่น ในวันนั้นนะฮะ ขบวนที่ สี่ห้าหก นะครับ ยะลานะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ ระหว่างสถานี รถไฟนะฮะ นาประดู่กับสถานีรถไฟปัตตานีครับ จังหวัดปัตตานี อันนี้ก็ตัดบัญชีออกไปแล้วนะครับ แล้วก็อีกหมายเลขหนึ่งนะครับ สี่ศูนย์สามห้า นะครับ ชนกับขบวนรถด่วนพิเศษ ที่ สามเก้าทับสี่หนึ่ง นะครับ กรุงเทพยะลานะครับ แล้วก็สุราษฎร์ธานีนะครับ ในขณะที่ตัวเองทำขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดแปด หลังสวนธนบุรีนะครับ สมัยก่อนมี ขบวนรถเร็วด้วยนะครับ หลังสวนธนบุรีนะครับ ก็อันนี้ก็ถูกตัดบัญชีออกไปแล้วนะครับ แล้วก็อีก คันหนึ่งนะครับ สี่ศูนย์สี่หก ถูกขบวนสินค้านะครับ ถลายลงมาทับนะครับ ก็เป็นขบวนรถสินค้านะครับ บรรทุก น้ำมันสำเร็จรูปนะครับ ที่สถานีหนองบัวลายนะครับ จังหวัดนครราชสีมา อันนี้ก็ไฟไหม้ เสียหายทั้งคันเหมือนกันนะครับ ก็เลยทำให้ปู่ จี อี เค เนี่ยถูกตัดบัญชีออกไปค่อนข้างที่จะหลายคันเหมือนกันนะครับ ก็ ต่อไปก็คันที่ห้านะครับ คันสุดท้ายที่ถูกตัดบัญชีออกไปก็คือ สี่ศูนย์ สี่เก้า นะครับ ชนกับรถบรรทุกนะครับ สิบล้อนะครับ รถสายตะวันออกนะครับ อันนี้ไม่ทราบขบวนจริงนะครับ ที่ บริเวณชุมทางชุมทางรถไฟเนี่ยศรีราชานะ จังหวัดชลบุรี อันนี้ก็ไฟไหม้ เสียหาย ทั้งคันเลยนะครับ ก็ ถือว่าเจ้าปู่ จี อี เค เนี่ยคุ้มนะฮะ เจ้า สนนราคาตอนนั้นนะ ต่อคันแค่ สี่ล้านกว่าบาท สี่ล้านประมาณ หกแสนกว่าบาทนะครับ แต่ถ้ามาเทียบกับหัวรถจักร สมัยใหม่รุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นอันซอม อันซอม ห้าสิบ กว่าล้านฮะ เกือบ ห้าสิบห้า ล้าน นะครับ แล้วก็อะไรนะ เจ้าฮิตาชิ ฮิตาชิก็ เจ็ดสิบ กว่าล้านเหมือนกัน โอ้โห นะครับ ซื้อปู่ จี เค ได้ตั้งหลายคันเลยนะครับ แล้วตอนนี้ยังมีฮิฮะนะครับ หนึ่ง หนึ่งแปดสาม นะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นมอบมาให้เรานะฮะ ก็มี ชิฮะ หนึ่งแปดสาม กับ หนึ่งแปดสอง ถ้า หนึ่งแปดสาม เนี่ย ก็จะเป็น หัวรถจักรที่มีห้องขับ ถ้า หนึ่งแปดสอง เนี่ย ไม่มีห้องขับนะครับ ก็ได้จำนวนแตกต่างกันไป เก้า คัน แปด คัน แล้วแต่นะครับ ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าไอชิฮะเนี่ยนะครับ ก็ลากมาที่ หนึ่งไอคีฮะหนึ่งแปดสามกับหนึ่งแปดสองเนี่ยลากมาที่มักกะสันนะครับเพื่อเอามา เขาเรียกอะไรนะ รีโนเวทอะ <laughs> เอามา ปรับปรุงใหม่นะครับ เพื่อจะเอามาใช้งานนะครับ ก็อันนี้ให้ให้มาฟรีนะ ก็ค่าขนส่งได้ข่าวว่า ค่าขนย้ายจากญี่ปุ่นมาประเทศไทยก็ เกือบเกือบครึ่งครึ่งร้อยครึ่งร้อยเลยนะฮะร้อยล้านนะครับ ก็ประมาณสี่สิบกว่าล้านห้าสิบล้านเลยทีเดียว ก็ถือว่าคุ้มนะฮะเพราะว่าหัวรถจักรหัวหนึ่งเนี่ยคันหนึ่งเนี่ย ถ้าเราซื้อยุคยุคนี้นะฮะก็ตั้งเท่าไหร่ ตั้งเจ็ดสิบกว่าล้านนะครับ แต่นี่เราได้มาฟรีนะก็เสีย เสียค่าขนย้ายเท่านั้นเอง แล้วก็มาปรับปรุงแคร่นะครับ ตัวแคร่ล้อนะเพราะว่าไอ้เจ้าชิฮะเนี่ยอยู่ที่ญี่ปุ่นมันหนึ่งร้อยกับหก หนึ่งร้อยหกเซนติเมตร แต่ทางรถไฟบ้านเรามันร้อยร้อยเซนนะฮะก็ต้องมาปรับแคร่กัน นะครับ ตอนนี้ก็ ลากมาที่ มักกะสันนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอนะครับ ขบวน สองห้าแปดนะครับ เดี๋ยวจะโผล่มาทางพุ่มไม้นะครับ เพื่อนๆ
ครับโผล่มาแล้วครับ ขบวน สองห้าแปด นะครับโผล่มาทางพุ่มไม้แล้วนะครับ มาแล้วครับ เครื่องยนต์ Cummins เค ที สามแปด แอล นะครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ แรงม้า
ปู่ จี เค สี่ศูนย์สี่ห้าครับ ทำขบวนสองห้าแปดนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ เค ที สามแปด แอล นะครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ ความจุเชื้อเพลิงนะครับ สามพันห้าร้อย ลิตรนะครับ กำลังผ่านสะพานยกระดับนะครับ สายนครปฐมกาญจนบุรีไปแล้วนะครับ สำหรับปู่ จี อี เค หรือว่า จี อี นะครับ ยู เอ็ม สิบสอง ซี นะครับ จาก สหรัฐอเมริกานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้านะครับ